จ้าแดงพระเอกของงานนะคะทุกคนให้เชิญชมให้เฉิดฉายเลยนะคะทุกคนกับการ์ดจอ NVIDIA เอ็ม เอส ไอ RTX สามศูนย์เก้าศูนย์ โอ ซี ยี่สิบสี่ จิกสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวคอมใหม่ของเรานะคะ ซึ่งเราสอยมาจาก iHAVECPU Bravo กล่องใหญ่มากทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันเลยนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้างมาแล้วจริงนะว่ามันจะรื่นไหลขนาดไหน แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราจะมา present แต่ละอย่างเลยนะคะ ว่ามันคืออะไรยังไงบ้าง มาที่ตัวแรกของเราเลยนะคะ คือเมมบอร์ด เอ็ม เอส ไอ Pro บี หกหก โอ เอ็ม อี ดี ดี อาร์ สี่ นะคะ ตัวนี้คือตามที่เราต้องการเลย ตัวต่อไปนะคะ ตะแดนมันไม่ตรงกับที่เราเลือกไว้นะคะทุกคน ตัวนี้คือแรมนะคะเอ่อคือยี่ห้อมันไม่ตรงค่ะ แต่สเปคมันคือตรงนะคะ สิบหกจิก สามสิบสองเฮิร์ตซ์คือตรงตามสเปคเราแต่ยี่ห้อที่เราต้องการนี่คือยี่ห้อ อะไรอะ Patriot Viper นะคะทุกคนแต่นี่เป็นยี่ห้ออื่น ซึ่งเราได้ติดต่อไปกับทางร้านค้าแล้วนะคะ ร้านค้าเขาได้บอกว่าเขาได้อัปเกรดเป็นยี่ห้อนี้ซึ่งดีกว่ายี่ห้อเดิมให้เรานะคะ เพราะว่ายี่ห้อเก่าเขาบอกว่ามันมีปัญหาทางด้านอะไรไม่รู้แหละ เขาเลยตีคืนแล้วเขาเลือกยี่ห้อที่ดีขึ้นให้เรานะคะ ตัวนี้เราไม่ติดใจนะคะ ได้ตัวที่ดีขึ้น ส่วนตัวที่สองตะแดนตัวนี้ก็ไม่ตรงกับสเปคที่เราเลือกไว้นะคะ ที่เขารีวิวนะคะ ตัวนี้เป็น เอส เอส ดี นะคะ ยี่ห้อที่เราเลือกไว้คือ พี เอ็น วาย ปริมาณเข้าเท่ากันนะคะ คือ ห้าร้อย จิก แต่ว่าติดตรงนี้ค่ะ ของที่เขาให้มานี่เป็นของคินตันนะคะ มันเป็น สามพันห้าร้อย แต่ตัวที่เราดูในรีวิวนั้นมันจะเป็น สามพันหกร้อย นะคะ ซึ่งมันจะสเปค drop ลงกว่านิดนึงนะคะ ทางร้านค้าได้บอกเราตอนแรกว่ามันไม่แตกต่างอะไรเลยในการใช้งาน ซึ่งทางเราก็รู้สึกติดใจอยู่ว่า เราอยากได้ตามสเปคที่เราต้องการเนาะ ตัวที่ดีขึ้นเนี่ยเราโอเค เราไม่ติดใจ แต่ตัวนี้เราติดใจ ทางร้านเขาก็เลยว่าโอเค ทางร้านเขาจะส่งตัวใหม่ให้เรานะคะ ซึ่งจะให้ตรงยี่ห้อตามที่เราต้องการเลยก็คือ พี เอ็น วาย นะคะ แต่ตอนนี้ให้ใช้ตัวนี้ไปก่อนนะคะ ประมาณ สองถึงสาม วันของถึงจะมาเนาะ ระหว่างนี้ถ้าเราใช้ไปแล้วสามารถให้ร้านข้างบ้านหรือว่าแถวบ้านเราเนี่ยเปลี่ยนให้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เอาตัวเก่าเนี่ยส่งคืนให้เขาแล้วตัวใหม่มาใส่ให้เรานะคะ ค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนค่าช่าง แล้วก็ค่าขนส่งทางร้านเขายินดีรับผิดชอบให้ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งดีมากนะคะ เป็นประกันหลังการขายนะคะ แต่ตอนนี้คือเรายังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ ต้องรอติดตาม อี พี สอง นะคะ ว่าบริการหลังการขายเขาจะดีเวอร์ขนาดไหนนะ โอเคค่ะ มาตัวต่อไปนะคะ หัวใจของคอมพิวเตอร์เลยค่ะ ซี พี ยู ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ นะคะ หก core สิบสอง thread Turbo Gen สิบสอง นะคะ ตัวนี้แตนถัดมานะคะ ตัวนี้นะคะ อึ๊บ <coughs> Power Supply ยี่ห้อ Gigabyte นะคะ พี หนึ่งพัน จี เอ็ม หนึ่งพัน วัตต์นะคะทุกคน สเปคข้างกล่องรายละเอียดข้างกล่องตามนี้เลย และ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 ตัวที่เป็นพระเอกของงานนะคะทุกคน อ่าจะแดงพระเอกของงานนะคะทุกคน ให้เชิญชมให้เฉิดฉายเลยนะคะทุกคน กับการ์ดจอ NVIDIA เอ็ม เอส ไอ RTX สามศูนย์เก้าศูนย์ โอ ซี ยี่สิบสี่ จิกนะคะทุกคน ตัวนี้เร็วแรงทะลุนรกเลย อ่า ทุกคน ตอนนี้ของที่เป็นตัวเล็กๆนี้คือเรา present ไปหมดแล้วนะ จะเหลือตัวกล่องใหญ่นะทีนี้ ที่เราต้องแกะออกมานะคะทุกคน แกะกล่องใหญ่กันนะคะทุกคนทีนี้ จะได้เห็นเคสแล้วนะคะ ว่าเคสเราจะหล่อเท่หรือท่อกันขนาดไหน <coughs> ขอเอาอุปกรณ์ก่อนจ้ะ มา <coughs> ว้าว ลายอะลายอย่างเท่ทุกคน ดูดิ ออกจีนๆหน่อยๆ แต่ก็ไม่ได้จีนจ๋า ออกเป็นเหมือนเทคโนโลยีแบบล้ำสมัยเลยนะ เราจะยกไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวขอตัดคลิปถัดไปนะคะ ขอแบกออกมาก่อน เซตทั้งหมดของเราก็ได้เอามา present ทั้งหมดตามนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองรอกคราบเคสของเราก่อนนะคะ ลอกออกไปนะคะ โอ้โห ดูผิว แก้มน้องนางนั่นแดงกว่าใครอะชะ อี พี แรกนี้คือเราจะแกะกล่องแล้วก็บอกสเปคของของเราทั้งหมดนะคะ แล้วก็ให้ชื่นชมแต่ละรายละเอียดนะว่าเป็นยังไง ซึ่ง อี พี ที่สองเราจะเทสนะคะว่าเร็วแรงทะลุนรกแค่ไหนนะทุกคน ตัวเคสเหมือนอ้าไหมอ่ะ เข้าไปแล้ว อ้าว เราปิดเข้าไปทำไมยังไม่ได้เอาตัวนี้ออกเลย ต้องแกะเอาออกก่อนไหม เดี๋ยวค่อยแกะแล้วกัน ขอให้ทุกคนดูรอบๆก่อนนะคะ ว่างานสวยเนียบขนาดไหน ถ้าเราแกะตรงนี้แล้วจะเห็นด้านในเพิ่มเติมอีกนะ เราว่า แกะเลยแล้วกัน ป๊าบตาดา เขาซับมาดีมากนะ เพราะกลัวว่าของที่เขาทำให้เรามันจะหลุดออกมานะทุกคน มาเราจะประกอบคืนกัน โอ้ยตื่นเต้นในการประกอบมากทุกคน มันเหมือนจะเป็นแก้วๆด้วยนะ เราก็กลัวนะ เกอะเกอะกะกะหน่อยนะ เราไม่ใช่ช่างคอมทุกคน <coughs> ตรงนี้เหมือน มาที่ของแถมที่เหลืออีกนะคะ พวกนี้เป็นเซตของแถมนะ ตัวนี้เป็น ฐานตั้งการ์ดจอของเราก็คือพระเอกของเรา ซึ่งมันใหญ่มากนะทุกคน เขาเลยแถมตัวนี้มาให้เราด้วยนะคะ เพื่อจะได้ติดตั้งการ์ดจอของเราได้นะ เป็นรุ่นพิเศษนะ มันใหญ่จริงๆ เลยต้องมีขาตัวนี้เพิ่มเติมมา และตัวนี้ เป็นตัวที่ไว้ติดตั้งเพื่อให้เครื่องของเราสามารถรับ Wi-Fi ได้นะคะ เขาก็แถมมาให้เราเลยนะ เผื่อเราต้องการที่จะให้คอมของเรารับ Wi-Fi ได้ ซึ่งสมัยนี้ก็ต้องพึ่ง Wi-Fi แล้วเนาะ และตัวนี้นะคะ เสื้อยืดของ iHAVECPU นะ เขาให้เราเลือกไซส์ได้พร้อมนะ เราก็เลือกไซส์ M นะทุกคน เดี๋ยวเราจะ มาลองใส่ให้ดูใน อี พี สอง นะคะทุกคนว่าจะสวยเข้าตัวเราประมาณขนาดไหนนะคะ ก็วันนี้ขอจบ อี พี หนึ่ง ไว้เพียงนี้แล้วก็ฝากคำถามถึงเพื่อนๆนะคะว่าทั้งหมดนี้เซตทั้งหมดนี้ทุกคนคิดว่าอยู่ราคาประมาณเท่าไหร่ หรือใครที่พอจะเดาได้หรือรู้อยู่แล้ว ก็สามารถบอกได้นะคะ ดูว่าจะตรงกับที่เราจะเฉลยใน อี พี สอง ไหมนะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ สองตัวนี้ ที่ไม่ตรงนะคะ เราก็จะมาดูที่ อี พี สอง ว่าเราจะได้แบบไหนแบบไหนกันนะ มา มาแทนนะคะทุกคน <coughs> ขอจบ อี พี สอง ไว้เพียงเท่านี้นะคะ อี พี หนึ่ง ไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ